กระจอกเทศ คนนี้เขามาจากตลาดเค เขาจะมาตัดทรงนกกระจอกเทศนะครับ นกกระจอกเทศเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ทรงนกกระจอกเทศ หัวมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ทรงนี้เป็นทรงนกกระจอกเทศนะครับ ผมจะทำให้ดู ครับนี่ผมตัดทรงนกกระจอกเทศนะครับให้ชาวเน็ตช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย อันนี้ปากนกกระจอกครับนะ หัวนกกระจอกเทศมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ ทรงนกกระจอกเทศผมขึ้นให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่านกกระจอกเทศเนี่ยหัวมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ครับ ชื่อทรงมันนะครับทรงนกกระจอกเทศซึ่งผมไม่ได้ตัดให้หลายเดือนแล้ว เพราะว่าพวกนี้เขาเป็นกลุ่มนักแสดงครับกลุ่มนักแสดง แสดงกายกรรมแสดง โชว์ลีลาเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไร ชอบโชว์ชอบโชว์ไอ้แห่สิงโตนะครับ เขาจะตัดทรงแล้วเขาก็ไปเล่นงานแห่สิงโตนะครับ เขาชอบโชว์พวกนี้ ทรงนี้เป็นทรงนกกระจอกเทศนะครับนะ อันนี้คือปีกมันปีกนกกระจอกครับเนี่ย ตัดอย่างนี้แหละครับ อันนี้คือคอมัน คอนกกระจอกเทศ ทั้งสองข้างมันก็ตัดเหมือนกัน ครับ ให้ชาวเน็ตดูว่านี่คือหัวนกกระจอกนะครับเนี่ย หัวนกกระจอกเทศ ระหว่างคิ้วเนี่ยเป็นแบบ อันนี้คือคอมัน คอนกกระจอกเทศ อันนี้คือปีกมันปีกนกกระจอก อืม ให้ดูชัดๆเลยนะครับ อันนี้เท้านกกระจอกครับ มีหางมันด้วย หางนกกระจอกเทศ ครับ หางมันจะเป็นอย่างนี้ ให้ดูนะครับตัดหางอันนี้ตัวนกกระจอกอันนี้หัวมัน อันนี้หางนกกระจอกเทศนะครับเนี่ย มันจะมีอยู่นิดๆอันนี้เท้ามันสองเท้ามันจะวิ่งอยู่มันก้าววิ่งไกลมาก ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าทรงนกกระจอกเทศ ครับ ขามัน ครับ นกกระจอกเทศมันจะวิ่งได้เร็วเร็วที่สุดในนกทั้งหลายที่อยู่ในแถบแอฟริกานะครับ ตีนนกกระจอก ครับ ให้ดูข้างให้ดูข้างๆข้างหลังนะครับตีนนกกระจอกเทศมันก็ มันจะเป็นนกกระจอกเทศผสมกับการ์ตูนหน่อยๆนะครับอย่าเราอย่าไปคิดเป็น อะไรมากก็เพราะผมเป็นนักออกแบบทรงผมอ่ะ คือทรงนกกระจอกเทศเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เวลามันวิ่งมันก็จะก้าวขาจับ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  ครับ ให้อิงไปในทางการ์ตูนนิดๆนะครับนกกระจอกเทศตัวนี้ถ้าจะเอาเป็นสาระจริงๆก็จะเป็นไม่ตลกโปกฮาเพราะช่างอ้อนเป็นนักออกแบบ เออนกกระจอกเทศตัวนี้เนี่ย ดูด้านหลัง รูปทรงของนกกระจอกเทศมันก้าวขาวิ่งอันนี้คือหัวมันครับเนี่ย ผมจะให้ดูชัดๆเลย เนี่ย เนี่ย ให้ดูชัดๆนี่ตีนหน้าบวกกับปีกวิ่งก้าวขา อ้อมหูมา ครับนี่นี่อันนี้หัวนกกระจอก ปึ๊บเนี่ย ให้ดูข้างหน้านะครับ นี่ตัวนกกระจอกเทศเราก็ เราก็ตัดพวกนี้ออกหน่อย เพื่อที่จะให้หัวนกกระจอกมันสวยๆ แหลมๆหน่อย อย่างนี้ นี่ เขาจะไปเล่นกายกรรม แห่สิงโตแห่อะไรนี่นะครับ ทรงนกกระจอกเทศ การ์ตูนนิดๆครับ นี่ปากนกกระจอกเทศนี่ตามัน ตานกกระจอกเทศมันตากลมๆ ตานกกระจอกเทศ มันจิกเหยื่อกินได้ครับเนี่ย เนี่ย นี่ครับดูนะครับชาวเน็ตครับให้ดูรอบๆหัวเลยครับ ทรงนกกระจอกเทศ นี่ขามัน นี่ตัวมัน ปีกมัน ครับ ผมให้ดูรอบหัวเลยนะครับนี่นี่หัวนี่หัวนกกระจอก อันนี้ด้านข้างนี่ขาขานกกระจอกอันนี้หางมัน หางนกกระจอก ให้ดูรอบหัวเลยครับนี่ปืด ปืด ขอบคุณชาวเน็ตมากครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นทรงที่หนึ่งหนึ่งล้านคนมีคนมาตัดคนเดียวร้านช่างอ้อนนี่เพราะว่าเขาตัดไปแสดง ไปแสดงไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้สิงโตแห่เชิดสิงโตนะครับดูใกล้ๆเลยครับ ผมให้ดูใกล้ๆเลย ปืดนั่นนี่ด้านหน้านี่ตา ขานกกระจอก ตัวนกกระจอก หางนกกระจอก ขานกกระจอก ดูหัวมัน นี่ปากมัน อันนี้อันนี้ตามันตามัน ครับขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วยครับสวัสดีครับ